การปฏิบัติงานภารกิจ และจุดเน้นในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา นครศรีธรรมราช ตามนโยบาย สะอาดสดชื่น ร่มรื่น สวยงาม และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ วิธีการขั้นตอนในการพัฒนาสู่ความยั่งยืน ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา นครศรีธรรมราช หัวข้อ สะอาดสดชื่น ร่มรื่น สวยงาม และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนก้างปลาวิทยาคม ดำเนินการให้บรรลุตามนโยบาย ด้วยวิธีการ ขั้นตอน ในการพัฒนาสู่ความยั่งยืน ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง การวางแผน ดำเนินการโดย หนึ่ง ประชุมคณะกรรมการบริหารโรงเรียน เพื่อวางแผนในการพัฒนาโรงเรียนตามนโยบาย โดยมอบหมายให้งานอาคารสถานที่และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เขียนโครงการกิจกรรม สอง จัดแบ่งพื้นที่ทุกจุดในโรงเรียนให้นักเรียนทุกห้องเรียน มีส่วนร่วมในการดูแลรับผิดชอบ มีการแต่งตั้งมอบหมายหน้าที่ครูที่ปรึกษา ควบคุมดูแลนักเรียนในการปฏิบัติงานในพื้นที่ที่รับผิดชอบ สาม แต่งตั้งและมอบหมายหน้าที่ให้ข้าราชการครูและลูกจ้าง ปฏิบัติหน้าที่ดูแลห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และห้องสำนักงาน ขั้นที่สอง การปฏิบัติตามแผน โครงการที่หนึ่ง โรงเรียนปลอดภัย สะอาด สดชื่น ร่มรื่น สวยงาม และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ดำเนินกิจกรรม สี่ กิจกรรม คือ กิจกรรมที่หนึ่ง ก้างปลาจิตอาสา พัฒนาสิ่งแวดล้อม นักเรียนทุกคน ร่วมกับครูที่ปรึกษา ดูแลพื้นที่รับผิดชอบทุกตอนเช้า กิจกรรมที่สอง ห้องเรียนน่าอยู่ น่าเรียนรู้ ดำเนินการโดยให้ครูผู้สอนทุกคน ดูแลห้องเรียน และตกแต่งห้องเรียนให้สะอาด น่าอยู่ และเป็นแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมที่สาม โรงเรียนปลอดขยะ ดำเนินการรณรงค์ ประชาสัมพันธ์ สร้างความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องการจัดการขยะ ลดการใช้ การใช้ซ้ำ และการคัดแยกขยะ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ กิจกรรมที่สี่ ฝึกอบรมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อบรมให้ความรู้ในการป้องกันอัคคีภัย การซ้อมตามแผนเผชิญเหตุ และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น โครงการที่สอง ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ สิ่งก่อสร้างและสิ่งแวดล้อม ดำเนินกิจกรรม สาม กิจกรรมคือ กิจกรรมที่หนึ่ง ปรับปรุงอาคารเรียน ห้องเรียน และห้องน้ำ ให้สะอาด ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ น่าอยู่ และพร้อมใช้งานอยู่เสมอ กิจกรรมที่สอง ซ่อมแซมอาคารสถานที่ ผู้รับผิดชอบอาคารเรียน ห้องเรียน บันทึกแจ้งซ่อมวัสดุครุภัณฑ์ เพื่อให้ผู้รับผิดชอบงานอาคารสถานที่ดำเนินการซ่อมแซมทันที เพื่อความปลอดภัยและพร้อมใช้งานได้อยู่เสมอ กิจกรรมที่สาม ปรับปรุงภูมิทัศน์ ดูแลบริเวณโรงเรียนให้สะอาด น่าอยู่อย่างสม่ำเสมอ โดยนักการภารโรง ตัดหญ้า ตกแต่งต้นไม้ กิ่งไม้ วนไปแต่ละจุดในทุกๆวัน เพื่อให้สถานที่ภายในโรงเรียน สวยงามและสดชื่นอยู่เสมอ ขั้นที่สาม การตรวจสอบ ติดตาม ได้มีการติดตามผลการดำเนินงาน โดยการตรวจสภาพจริงในบริเวณโรงเรียน ขั้นที่สี่ การปรับปรุงแก้ไข นำปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะ มากำหนดโครงการ กิจกรรม ในปีต่อไป เพื่อปรับปรุงพัฒนาให้มีความปลอดภัยอยู่เสมอ ข้อค้นพบ จากการดำเนินงานทั้งสี่ขั้นตอน โรงเรียนได้วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับคุณภาพต้นแบบ การนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติด้านจิตอาสาด้วยหัวใจ การเป็นพลเมืองดีในหัวข้อ ก้างปลาจิตอาสา ทำดีด้วยหัวใจ โดยใช้ก้างปลาโมเดลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา นครศรีธรรมราช และโรงเรียนได้รับเกียรติบัตรดีเด่น รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่สามติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน